พริมนะคะก็ชื่อ Primiita ในวงการ พูดแบบไม่สนใจใครก็คือกำลังเป็น fairy อยู่ เป็นนางเงือก แล้วก็เป็นศิลปินค่ะ พิมเป็นคนที่ทำ IG ด้วยการวาดรูป portrait เริ่มขอไปวาดรูปสดตามอีเวนต์ คือย้อนไป 10 ปีที่แล้ว ประเทศไทยยังไม่มีการวาด portrait ในอีเวนต์มาก่อนเลย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนแบบรู้จักพิมพ์จาก IG จากตอนนั้น เหมือนงานพิมพ์น่าจะทำเรื่องอารมณ์ความรู้สึก สดสด สมมติว่าคุณมานั่งให้พิมพ์วาดเนี่ยพิมพ์ก็จะแบบเชิญค่ะนั่งได้เลยค่ะ แล้วก็คำถามหลักที่พิมพ์ชอบถามก็คือ ชอบไปเที่ยวที่ไหน เพื่อที่จะดึงสีออกมาจากเขา แล้วระหว่างที่คุยไปเรื่อยๆเนี่ยพิมพ์ก็จะเห็น character เขาแล้วว่าเขายิ้มมากยิ้มน้อย เขาเป็นคนแบบมีมาดไม่มีมาดยังไงพิมพ์ก็จะเจือสีพวกนั้นใส่เข้ามาในงาน แล้วพิมพ์ก็จะเล่าไปด้วยว่าแบบเนี่ยแบบพิมพ์เห็นคุณอะเป็นสีนี้นะพิมพ์เห็นคุณเป็นสีเขียว แต่สีเขียวอะ ขาดสีส้มไม่ได้ สีในโลกนี้มันเจือกันไปหมดเลยพิมรู้สึกว่ามันสวยมากพิมต้องเอามาใส่ในงานของทุกคนอะแล้วพอส่งมอบอะเขาก็จะแบบเฮ้ยเออมันดูเป็นเขาด้วยแล้วมันก็ดูเป็นสีที่เขาชอบแต่มันแบบมี energy อย่างอื่นผสมอยู่ บางทีมันก็เลอะบางทีมันก็แบบเออสีอะไรไม่รู้อะ <laughs> แต่มันคือเขา มันคือ moment ตอนนั้น คือทำอาชีพนี้ 10 ปี รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเราคุยกับตัวเองงานศิลปะมันเป็นการที่เราแบบสะท้อนตัวเองออกมา ดังนั้นมันค่อนข้างจะเปลี่ยนตลอดเลยค่ะ แต่ว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่ยังสิงอยู่ในทุกๆชิ้นของพิมพ์ก็คือความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความ sensitive บางอย่างของชิ้นงาน ความแบบอ่อนโยนอ่อนไหว แต่ก็มีความแข็งแกร่งซ่อนอยู่ อุ้ยชน ก็ตอนที่ได้อีเมลไงก็เลยโทรกลับไปตามเบอร์ แล้วแบบโอ๊ยดีใจมากพิมพ์แบบการวาดรูป portrait ให้กับคนที่ทรงอิทธิพลที่เป็นผู้หญิง 50 คนในประเทศไทย ก็คือเป็นการส่งรูปมาแล้วก็วาด พิมพ์ก็จะตีความสีจากภาพ ส่วนใหญ่พิมพ์ก็จะเห็นเป็นสีขึ้นมาเลย จากรูปพิมพ์ก็เห็นเป็นสีเหลืองน้ำเงินค่ะ คือพอเป็นผู้ใหญ่เราก็เลยเห็นสีน้ำเงิน มันคือความแบบ power แบบนั้นจากเขา แต่ว่าเขาก็มีความสดชื่นด้วย ก็เลยจะมีสีเหลืองอยู่ด้วย แต่พิมพ์ไม่แน่ใจว่าตอนไปเจอเขาเป็นยังไงนะ ตื่นเต้น เออ มันจะตรงไหม มันจะตรงกับที่เราคิดไว้ไหม เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้องบอกว่าพิมพ์เลือกใช้สีน้ำแล้วพิมพ์ก็ไม่เคยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย เพราะว่าสีน้ำเป็นสีที่คุมยากมาก เป็นสิ่งที่ remind พิมพ์ตลอดว่าอย่าไปคิดมาก อะไรจะเกิดก็เกิด แล้วก็ฝึกพิมพ์ให้ชอบในผลงานที่เสร็จออกมา อยากจะวาดทุกๆคนด้วยสีน้ำที่มีความพังนิดๆอยู่ในนั้นน่ะ เออ คือมันไม่ได้เหมือนเป๊ะ เราอยากให้มันมีความ เผลอๆอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นธรรมชาติ ใช่ ดังนั้นเวลาที่คน react เขาก็จะแบบ เฮ้ย เราชอบที่มันแบบ มันไม่ perfect แบบนี้ แต่มีความเหมือน โห สนุกชอบพิมชอบวาดมากพิมชอบเห็นสีมันแบบมั่วเข้าหากันต่อให้วาดเป็น 20,000 ชิ้นน่ะพิมก็ยังรู้สึกสนุกในชิ้นที่ 20,000 อยู่ดีใจมากเลยที่เป็นตัวแทนคนไทยได้ไหมคะที่แบบเห็นค่างานศิลปะขนาดที่ว่าอยากจะให้มันเป็นรางวัลซึ่งเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีเยอะขึ้น ดีใจอันนี้บอกเลยว่าแบบ happy มากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่แบบอีกนิดนึงมันจะเป็นภาครัฐในมุมพิมพ์อะการได้เห็นงานศิลปะเข้ามาอยู่ในจุดนี้ได้ก็คือรู้สึกชีวิตมีความสุข